ความตึงเครียดที่ชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบ ต่อเมื่อมีรายงานว่ากองทัพทั้งสองฝ่ายได้เสริมกำลังในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทเก่าแก่ การเคลื่อนไหวของรถบรรทุกขนาดใหญ่และการติดตั้งอุปกรณ์ยิงจรวดในเขตฝึกซ้อมของทั้งสองประเทศกลายเป็นประเด็นที่สื่อทั้งในและต่างประเทศจับตามอง หนึ่งในข่าวที่สร้างความสนใจมากที่สุดคือการที่กองทัพไทยเปิดเผยว่ากำลังทดสอบและประจำการจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Senior C ซึ่งเป็นผลงานการพัฒนาโดยคนไทยทั้งหมดเพื่อยกระดับความสามารถในการป้องกันประเทศ ระบบนี้ใช้จรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร จำนวน สี่สิบ นัด สามารถยิงได้รวดเร็วและแม่นยำกว่ารุ่นเก่าที่เคยใช้ในอดีต ขณะเดียวกันข่าวจากฝั่งกัมพูชาก็เผยว่า กองทัพของตนได้ปรับปรุงระบบ BM ยี่สิบเอ็ด Type เก้าสิบ บี ที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนให้พร้อมพร้อมรบอย่างเต็มรูปแบบ การปรากฏตัวของจรวดทั้งสองแบบนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายเริ่มวิเคราะห์ถึงศักยภาพและความเป็นไปได้หากเกิดการปะทะขึ้นจริง เมื่อสื่อเริ่มขุดลึกลงไปในรายละเอียดของ Senior C ก็พบว่านี่ไม่ใช่เพียงการนำอาวุธใหม่เข้าประจำการ แต่เป็นการประกาศศักยภาพของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยอย่างแท้จริง สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือสทบได้ร่วมมือกับบริษัทเอกชนภายในประเทศพัฒนาเทคโนโลยีทุกขั้นตอน ตั้งแต่ระบบควบคุมการยิง การผลิตท่อยิงและจรวดเองทั้งหมด สิ่งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ไทยสามารถลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ และยังเป็นการสร้างความมั่นใจว่าหากเกิดเหตุฉุกเฉิน ประเทศสามารถซ่อมบำรุงและผลิตได้เองโดยไม่ต้องรอการจัดส่งจากต่างประเทศ Senior C ติดตั้งบนรถบรรทุกขับเคลื่อน หก ล้อที่สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว และพร้อมพร้อมยิงในเวลาไม่กี่นาทีหลังจากได้รับคำสั่ง จุดเด่นอีกอย่างคือระบบคำนวณการยิงอัตโนมัติที่ทำให้จรวดสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพพื้นที่ซับซ้อน เช่นป่าภูเขาหรือพื้นที่ลาดชัน ซึ่งต่างจากระบบเดิมที่ต้องอาศัยการคำนวณด้วยมือของเจ้าหน้าที่ ฝ่ายกัมพูชาซึ่งได้รับการสนับสนุนด้านเทคนิคจากจีนก็มองว่าไทยกำลังพัฒนาอาวุธเพื่อสร้างแรงกดดัน จึงตอบโต้ด้วยการโชว์แสนยานุภาพของ BM ยี่สิบเอ็ด Type เก้าสิบ บี ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันในด้านขนาดและจำนวนท่อยิง ทั้งสองระบบจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันทางเทคโนโลยีระหว่างประเทศเพื่อนบ้านที่เคยมีความขัดแย้งทางดินแดนมาก่อน เสียงของนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงบางส่วนเตือนว่าการแข่งขันในลักษณะนี้อาจทำให้บรรยากาศชายแดนกลับไปสู่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความระแวง แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีผู้มองว่านี่คือการสร้างสมดุลทางอำนาจที่จำเป็นในยุคที่ภัยคุกคามมีหลายรูปแบบ กองทัพไทยจึงพยายามสื่อสารต่อสาธารณชนว่า Senior C ไม่ได้มีไว้เพื่อรุกราน แต่เพื่อการป้องกันและตอบโต้หากจำเป็น ในช่วงเดียวกันนั้น สื่อไทยได้เผยภาพการทดสอบยิง Senior C ในพื้นที่ภาคตะวันออก เสียงหวีดของจรวดดังสนั่นก่อนจะระเบิดกลางเป้าหมายอย่างแม่นยำ ภาพเหล่านี้กลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียและสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยจำนวนมากที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าประเทศมีความสามารถในการสร้างระบบอาวุธขั้นสูงได้ด้วยตัวเอง นักวิชาการด้านยุทธศาสตร์ชี้ว่าการมี Stinger สี่ประจำการจะทำให้ไทยสามารถยกระดับการป้องกันแนวชายแดนได้ทันสมัยขึ้นอย่างมาก และเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นต่อไปในอนาคต ขณะเดียวกันในฝั่งกัมพูชา เสียงตอบรับจากสื่อของรัฐกลับกล่าวหาว่าไทยพยายามอวดแสนยานุภาพเพื่อข่มขู่ ซึ่งยิ่งทำให้ความตึงเครียดระหว่างสองประเทศเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทำให้จรวดไทย Stinger สี่ ถูกกล่าวถึงในฐานะสัญลักษณ์ใหม่ของพลังป้องกันชาติ และเป็นการเปิดฉากศึกเทคโนโลยีที่ทั่วโลกจับตามองฝั่งกัมพูชานั้น มีความภาคภูมิใจอย่างมากในระบบจรวด BM ยี่สิบเอ็ด Type เก้าสิบ บี ซึ่งได้รับการพัฒนามาจากแบบต้นฉบับของโซเวียตและถูกผลิตโดยประเทศจีน ระบบนี้เป็นจรวดหลายลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรเช่นเดียวกับ Stinger สี่ของไทย สามารถยิงจรวดได้ถึง สี่สิบ นัดในเวลาเพียงไม่กี่วินาที และมักถูกใช้งานในการซ้อมรบขนาดใหญ่ของกองทัพกัมพูชาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รถยิง BM ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกขับเคลื่อน หก ล้อที่สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกในภูมิประเทศที่ไม่ราบเรียบ ซึ่งเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ชายแดนที่มีทั้งภูเขาและป่าไม้ จุดเด่นของระบบนี้คือความทนทานใช้งานง่าย และไม่ต้องการการบำรุงรักษาที่ซับซ้อน กำลังพลของกัมพูชาผ่านการฝึกจากที่ปรึกษาทางทหารของจีนโดยตรงทำให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสภาวะสนามรบจริง อย่างไรก็ตาม BM ยี่สิบเอ็ด Type เก้าสิบ บี ยังคงใช้ระบบควบคุมแบบกึ่งแมนนวล ซึ่งต้องอาศัยการคำนวณของเจ้าหน้าที่เป็นหลัก ความแม่นยำจึงขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้ควบคุม แต่ข้อได้เปรียบที่กัมพูชามีเหนือไทยคือจำนวนจรวดที่มากกว่า และราคาต่อหน่วยที่ถูกกว่า ทำให้สามารถจัดหามาได้หลายกองร้อยในระยะเวลาไม่นาน หากเกิดสถานการณ์ปะทะจริง การยิงกดดันพื้นที่อย่างต่อเนื่องจากจรวดจำนวนมากอาจสร้างผลทางจิตวิทยาที่รุนแรงต่อฝ่ายตรงข้าม ในขณะที่ Stinger สี่ของไทยแม่นยำกว่าและเคลื่อนที่เร็วกว่า แต่ก็มีจำนวนจำกัดเพราะต้นทุนการผลิตที่สูงกว่า ฝ่ายวิเคราะห์ทางทหารบางคนมองว่าทั้งสองประเทศจึงอยู่ในจุดที่สมดุล คือกัมพูชามี ปริมาณส่วนไทยมี คุณภาพ ความแตกต่างนี้กลายเป็นประเด็นที่นักยุทธศาสตร์ทั้งสองฝั่งถกเถียงกันต่อเนื่องในสื่อและเวทีสัมมนา ไม่นานหลังจากนั้นกองทัพไทยได้จัดการซ้อมรบขนาดใหญ่ในพื้นที่ชายแดนภาคตะวันออก โดยมีการแสดงศักยภาพของ Stinger สี่ต่อหน้าสื่อมวลชนและผู้แทนจากประเทศพันธมิตร เสียงยิงของจรวดที่ดังสะเทือนภูเขาเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังและความพร้อมพร้อมของกองทัพไทย การซ้อมครั้งนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความสามารถทางเทคนิคเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสารเชิงสัญลักษณ์ว่าประเทศไทยมีขีดความสามารถในการป้องกันตนเองอย่างเต็มที่ ภาพจากการซ้อมรบถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์ ภายในเวลาไม่นานคลิปการยิง Stinger สี่ถูกแชร์ต่อหลายล้านครั้งพร้อมพร้อมเสียงชื่นชมถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีไทย ขณะเดียวกันสื่อของกัมพูชาก็ไม่อยู่เฉย พวกเขาเผยแพร่คลิปการซ้อมยิง BM ยี่สิบเอ็ด Type เก้าสิบ บี ของตนเองผ่านสถานีโทรทัศน์ของรัฐ พร้อมๆข้อความประกาศว่ากองทัพกัมพูชาพร้อมพร้อมปกป้องอธิปไตยและดินแดนทุกตารางนิ้ว ภาพของจรวดที่พุ่งขึ้นฟ้าในฝั่งกัมพูชาก็ได้รับการแชร์ในโลกออนไลน์เช่นกัน กลายเป็นการแข่งกันโชว์ที่ไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบแต่ลามไปถึงสื่อดิจิทัล เสียงตอบโต้ในโลกโซเชียลทั้งสองประเทศเริ่มรุนแรงขึ้น ผู้คนจำนวนมากแสดงความคิดเห็นทั้งสนับสนุนและคัดค้านการแสดงแสนยานุภาพแบบนี้ นักวิเคราะห์ระบุว่าการแข่งขันกันในเชิงสื่ออาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้ง่าย เพราะเมื่อแต่ละฝ่ายต้องการแสดงความแข็งแกร่งก็อาจทำให้สถานการณ์จริงถูกตีความเกินจริง องค์กรระหว่างประเทศบางแห่งแสดงความกังวลต่อทิศทางที่กำลังเกิดขึ้น เพราะแม้การซ้อมรบจะเป็นกิจกรรมตามปกติของกองทัพ แต่เมื่อมีการเผยแพร่ภาพและข่าวในลักษณะที่เน้นความแข็งแกร่ง ก็อาจสร้างความตึงเครียดโดยไม่จำเป็น เจ้าหน้าที่ทางการไทยออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะยั่วยุ และการซ้อมรบเป็นเพียงการเตรียมความพร้อมพร้อมทางยุทธศาสตร์ในพื้นที่ชายแดนเท่านั้น ส่วนทางกัมพูชาก็ออกแถลงการณ์ในทำนองเดียวกัน แต่ทั้งสองฝ่ายต่างรู้ดีว่าเบื้องหลังของภาพลักษณ์ที่ดูสงบ ยังมีการแข่งขันทางเทคโนโลยีและอิทธิพลที่ซ่อนอยู่ในทุกการเคลื่อนไหว ศึกจรวดระหว่าง Stinger สี่ และ BM ยี่สิบเอ็ด จึงไม่ได้มีเพียงในสนามรบ แต่ขยายไปถึงสนามข่าวและการเมืองระหว่างประเทศอย่างแท้จริงเมื่อถึงช่วงที่การเปรียบเทียบเชิงเทคนิคถูกนำมาวิเคราะห์อย่างจริงจัง นักยุทธศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธหลายฝ่ายเริ่มเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับระบบจรวดทั้งสองฝั่ง Stinger สี่ ของไทยนั้นถือเป็นรุ่นที่พัฒนาให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล โดยมีการติดตั้งระบบนำร่องด้วย จี พี เอส และระบบควบคุมการยิงแบบคอมพิวเตอร์ทำให้สามารถคำนวณพิกัดเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ การยิงแต่ละครั้งใช้เวลาจัดเตรียมเพียงไม่กี่นาที ก่อนจะปล่อยจรวด สี่สิบ นัดออกไปในแนวพุ่งสูงสู่เป้าหมายที่อยู่ไกลกว่า สี่สิบ กิโลเมตร จุดเด่นของระบบนี้คือความสามารถในการเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็วหลังจากยิงเสร็จ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกตอบโต้ด้วยการยิงสวนกลับ ขณะที่ BM ยี่สิบเอ็ด Type เก้าสิบ บี ของกัมพูชายังคงอาศัยระบบการยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ ต้องใช้กำลังคนในการคำนวณมุมยิงและระยะด้วยตนเอง ระยะยิงสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร แม้ความแม่นยำจะด้อยกว่า Stinger สี่ แต่ด้วยจำนวนที่มีมากและราคาต่อหน่วยที่ถูกกว่า ทำให้สามารถใช้งานในรูปแบบ ยิงกดดันพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเทียบกันแล้ว Stinger สี่ เหมาะกับภารกิจที่ต้องการความแม่นยำและความรวดเร็วในการโจมตีเป้าหมายเฉพาะจุด เช่นค่ายทหารหรือยุทโธปกรณ์สำคัญ ส่วน BM ยี่สิบเอ็ด Type เก้าสิบ บี เหมาะกับการยิงกวาดพื้นที่หรือสร้างแนวป้องกันเพื่อขัดขวางการรุกของฝ่ายตรงข้าม การรีโหลดกระสุนของ Senior สี่ใช้เวลาประมาณ แปด นาที ขณะที่ BM ยี่สิบเอ็ด ใช้เวลามากกว่า สิบห้า นาที ซึ่งในสถานการณ์จริงความแตกต่างเพียงไม่กี่นาทีอาจหมายถึงชีวิตของกำลังพล การออกแบบ Senior สี่ยังเน้นความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติการโดยมีระบบตรวจสอบอัตโนมัติทุกขั้นตอนก่อนยิง ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่ากองทัพไทยได้พัฒนาเทคโนโลยีของตนเองให้ทันสมัยและปลอดภัยมากขึ้น นักวิจัยของไทยยังยืนยันว่าหากได้รับงบประมาณและเวลาพัฒนาเพิ่มเติม รุ่นต่อไปของ Senior สี่จะสามารถเพิ่มระยะยิงได้ถึง หกสิบ กิโลเมตร และติดตั้งระบบนำวิถีที่แม่นยำระดับเมตร ซึ่งจะทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศชั้นนำด้านเทคโนโลยีจรวดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ตามแม้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจะสร้างความภาคภูมิใจ แต่ก็จุดชนวนให้เกิดสงครามข้อมูลระหว่างสื่อทั้งสองประเทศอย่างรุนแรง ฝั่งกัมพูชามีสื่อบางแห่งรายงานว่า Senior สี่ของไทยยังอยู่ในขั้นตอนทดลองและยังไม่ผ่านการใช้งานจริงในสนามรบ พร้อมๆทั้งยกย่อง BM ยี่สิบเอ็ด Type เก้าสิบ บี ว่าเป็นระบบที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในหลายสนามรบทั่วโลก ในขณะที่สื่อไทยกลับนำเสนอข้อมูลตรงกันข้าม โดยระบุว่า Senior สี่ผ่านการทดสอบอย่างสมบูรณ์และได้เข้าประจำการในหลายพื้นที่ยุทธศาสตร์ตามแนวชายแดน นักวิเคราะห์บางคนชี้ว่านี่คือ สงครามข่าวสารที่ทั้งสองประเทศใช้เพื่อสร้างภาพลักษณ์และเสริมความเชื่อมั่นในกองทัพของตนเอง แม้สถานการณ์จะตึงเครียดในเชิงสื่อ แต่ในระดับผู้นำทั้งสองประเทศกลับพยายามควบคุมไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามไปสู่ความขัดแย้งจริง การเจรจาและการประชุมร่วมด้านความมั่นคงยังคงดำเนินต่อไปอย่างระมัดระวัง เสียงเรียกร้องจากประชาชนทั้งสองฝั่งก็เริ่มดังขึ้น หลายคนเห็นตรงกันว่าการพัฒนาอาวุธควรเป็นเรื่องของการป้องกัน ไม่ใช่การสร้างภัยคุกคามใหม่ในภูมิภาค สื่อบางแห่งได้สะท้อนเสียงของชาวบ้านตามแนวชายแดนที่กล่าวว่าพวกเขาอยากเห็นความสงบมากกว่าการแสดงแสนยานุภาพ เพราะสิ่งที่คนธรรมดาต้องการไม่ใช่จรวดหรืออาวุธใหม่ แต่คือการใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกลัวเสียงระเบิดหรือการปะทะที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ในที่สุดเรื่องราวของ Senior สี่ และ BM ยี่สิบเอ็ด ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันทางเทคโนโลยีและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยพิสูจน์แล้วว่าสามารถสร้างอาวุธที่มีประสิทธิภาพได้ด้วยตนเอง ขณะที่กัมพูชาก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเสริมแสนยานุภาพเพื่อป้องกันประเทศของตนเอง แม้จรวดทั้งสองจะยังไม่เคยถูกใช้ในสนามรบจริงระหว่างกัน แต่ก็ได้สร้างแรงกระเพื่อมทั้งในเชิงการเมือง การทหารและจิตวิทยาอย่างชัดเจน บทสรุปของศึกจรวดนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเหนือกว่าใคร แต่อยู่ที่ว่าทั้งสองประเทศจะเรียนรู้และหาหนทางอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้หรือไม่ เพราะสุดท้ายแล้ว ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้มาจากจำนวนอาวุธหรือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่เกิดจากความเข้าใจและความร่วมมือที่จะทำให้ภูมิภาคนี้ปลอดภัยสำหรับทุกคน